สวัสดีค่ะ วันนี้โมนาอยู่กับคุณแฟรงค์วินเนอร์เอสเตทนะคะ วันนี้เราสองคนจะนำท่านผู้ชมมาชมอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในวงเวียนใหญ่ท่าพระนี้เองนะคะ ซึ่งนะคะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ มีเป็นตึกสี่ชั้นแล้วก็มีทั้งหมดนะคะ หกสิบ ห้องนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ผมอยู่บนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ที่วงเวียนใหญ่ซอยวัดใหญ่ศรีสุพรรณนะครับ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ทำเลดีมากครับ เพราะว่าใกล้ เอ็ม อาร์ ที ถึง สอง สถานี เดินไปถึงนะครับ ก็คือ เอ็ม อาร์ ที ท่าพระ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพ แล้วก็ยังมีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จที่เดินไปถึงนะครับ ก็ทำให้มีผู้พักอาศัยค่อนข้างหนาแน่นครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือเสาโทรศัพท์
เมนหลังนี้นะคะนอกจากนะคะจะได้ค่าเช่าจากผู้เช่า หกสิบ ห้องแล้วนั้นนะคะ ความพิเศษก็คือยังได้ค่าเช่าจากสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ตกปีละ สี่แสน บาทนะคะ หรือตกเดือนละ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท และนะอพาร์ตเมนต์ที่แห่งนี้นะคะก็ยังอยู่ในวงเวียนใหญ่ท่าพระซึ่งติดกับมราชภัฏเจ้าสมเด็จและก็ธนบุรีด้วยนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ บี ที เอส ท่าพระนะคะ แล้วก็ยังสามารถเดินทางสะดวกสบายนะคะ ซึ่งเจ้าของนะคะก็เสนอขายเพียงแค่ สามสิบสี่ล้านแปดแสนบาทเท่านั้นเองหากท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางคุณแฟรงค์วินเนอร์เอสเตทได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ และดิฉันโมนา ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ